Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โอ้ก็กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆก็ ถ้าเกิดใครที่มาไม่ตรงเวลากลุ่มโบนัสไม่มาไม่ตรงเวลาโบนัสไทม์ก็ตามเพื่อนๆในกลุ่มได้นะเพราะเพื่อนๆในกลุ่มก็ถ้าเกิดเขาแตกเกมอะไรเขาก็จะส่งมา แล้วก็ถ้าใครยังไม่เห็นอะไรก็ถามเพื่อนๆในกลุ่มนะว่าเกมอะไรแตกนะวันนี้ผมก็มาเล่นเกมหมูทองนะไอหมูอ้วนๆเนี่ยไป พกทุนมา194 บาทนะเพื่อน ขอเริ่มที่เบ็ด3ก่อนแล้วกัน เอ้ย ขอเบ็ด2ด้วยมา ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วน้องๆเพลงไม่โคตรมันไหนเฮียสวย โอ้โหเพชรมาแล้วดอกนี้10 บาทเข้ามาเลยจ้ะสวยงามเอต่อยังไงละดอกนี้คิวสวยงาม6 บาทหรือ8 บาทแล้วจ้ะเฮ้ยคอมโบดีอยู่นะเพื่อนๆ15 บาทมาแล้วโอ้โหมาอีกแล้วจ้า12 บาทอุ้ยไหลรัวๆไหลรัวๆแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โห มาถึงก็เอาเลย มาถึงก็เอาเลยว่ะเพื่อน ดอกนี้ได้มา79 บาท มาถึงก็เอาเลยนะน้องๆเอ้ย ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์โอ้โหมาอีกแล้วจ้ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันเพื่อนๆผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อโอเคหรือเปล่า โอเคหรือเปล่าช่วงนี้วิวเงียบมากเลยไม่ขึ้นฟีดเลยเนาะจะร้องไห้เอา โอ้ยมีแต่ช่องดังๆขึ้นนะ น้อยใจเหมือนกันบางที สวยงามเฮียได้นิดเดียวยังไง กระกิ้ว กระ เฮ้ยโอ้โหมาโอ้เท่าไหร่ดอกนี้4 บาทยังไงอู้ดอกนี้มาอีกแล้วจ้า34 บาทยังไงต่อละจ้า สวยงาม1 บาทเฮ้ยคอมโบอย่างนี้คอมโบติดต่อกันอย่างนี้คือแบบดีมาก คือแบบเปิดเกมมาก็ดีเลยอ่ะ แต่ไปเรื่อยๆก็น่าจะดูดนะ ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย มือกูลั่นไอ้เหี้ยขอขึ้นเบรหน่อยละกันเบร4แล้วกันเพื่อนๆมา สวยงามต่อนี้8 บาทยังไงต่อละจ๊ะสวยงามอะไรอีก6 บาทละจ้ะยังไงเอต่อ ไอ้นี่มาหรือเปล่าระฆังระฆังไม่มาจ้ะ สวยงามสวยงามดอกนี้4 บาทเข้ามาแล้วมีคูณเอ้ยคอมโบดีมากเพื่อนๆคอมโบดีจริงๆสวยงามคูณ3เข้ามาเลยจ้าแล้วดอกนี้สวยงามยังไงต่อแล้วดอกนี้12 บาทชิวมาต่ออีกแล้วยังไงต่อระฆังโอ้ยเพชรมาอุ้ยเพชรยังไง48 บาท โอ้ย <laughs> สวยงาม ดอกนี้สวยงาม103 บาทนะเพื่อน เย็ดเค มาแล้วกำไรมาเยอะแล้ว มา เบ็ด7เลยแล้วกัน ขอสัก30หมุนไปถ้าเกิดมาดีขนาดนี้ต้นคลิปเนี่ย ถ้าต้นคลิปมาดีขนาดนี้ก็ไป ยาวไปน้องๆไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะ สวยงามแล้วดอกนี้ยังไงต่อคอมโบมาอีกแล้วจ้าคอมโบดีมากนะเพื่อน โอ้คันนะเพื่อน ฝนตกอากาศน่านอนมาก คือแบบน่าไปกางเต็นท์มากเลยเพื่อนๆ ละ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนๆใครที่อยากดูเกมอะไรอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้นะ เดี๋ยวจะทำตามให้นะ แนะนำกันเข้ามาถ้าใครมีสูตรอะไรดีๆก็แนะนำกันมาอุ้ยดอกนี้21โอ้106 บาทจ้าแล้วดอกนี้ได้มาอีกแล้ว โห140คอมโบดีมากนี่เบ็ด7นะเพื่อนๆ เบ็ด7นะนี่โหดีจังเลยอ่ะ ดีสุดสุดปังเลยอ่ะ ปังไปดีเย่เลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ซีละกาก็น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำไม่ได้หรือทำตามไปเด็ดขาดนะครับ โอเคหรือเปล่าน้องๆก็ไม่อยากจะพูดเยอะแล้วเจ็บดอละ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  โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ สดชื่นเฮ้ยหมดละ หมดละ สวยงาม สวยงามนี่คำว่าเงียบ ผมบอกแล้วไอ้เหี้ยแรกๆดีนะ ต้นเกมเปิดมาได้ดีเลย หลังๆมาดูด พูดไม่มีผิด ผมเริ่มจับไต่มันได้นะแรกๆมาหลังๆดูดเนี่ย แต่ถ้าเกิดแรกๆไม่มาเนี่ยหลังๆแจกนะเพื่อน คือแบบ ก็พอรู้อ่ะ สวยงามดอกนี้8 บาทยังไงต่อเคมาหรือเปล่าเคมาช่องแรกหรือเปล่าดอกนี้ยังไงยังโอ้โหเฮีย combo อย่างนี้ combo อย่างนี้ bet 7สวยงาม K กับ A ยังไงสวยดอกนี้กู20โอ้ย25 บาทสวยระฆังก็แพงนะเพื่อน21 บาทยังไงโอ้โหเพชรมาอีกแล้วดอกนี้แหละ112 บาทมาแล้วจ้ามาแล้วยังไงต่อ combo อย่างนี้17 บาทมาแล้ว ของดี ของดีเลยจ้ะ โอ้เจ็บ ดอกนี้ได้มา117 บาทเอ้ย77 บาทนะเพื่อนเอ้ยโอ้พูดผิดพูดถูกหมดละ กำไรก็มา ประมาณ400นะ เอาทุนมาแค่100 กว่าบาทเลย ตีเซ้าทุนมา200นะ พกมา194 บาทนะเพื่อนๆเอาเศษในบัญชีมาเล่นนะ อย่างเงียบดิ โอ้เธอที่รักโปรดฟังฉันที โอ้โห เกินปุยมุย เกินปุยมุยนะเป้า โอ้ เฮ้ย ผมรู้แล้วทุกคน ซื้อที่เบ็ดหนึ่งก่อน ไม่แจกไม่เป็นไร แต่คือแบบ ให้เกมมันดีขึ้นนะมันเป็นสูตรทางการรับนะเพื่อนๆโอเคหรือเปล่าสวยงามโอ้ดอกนี้เอะ มาแล้วจ้ะมันมาแล้วจ้ะ แต่ทำไมซื้อฟรีมันไหลดีจังเลย ดอกนี้ระฆังเอมาระฆังช่องแรกต้องมาแล้วล่ะระฆังช่องแรกโอ้โหไม่เข้านะ ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เหรอเฮ้ย20 บาท พอได้อยู่ เหลืออีก6 หมุนนะ5 หมุนสุดท้ายยังไงระฆังช่องแรกต้องมาแล้วล่ะยังไงต่อโอ้โหระฆังไม่มาเพื่อนๆเอ้ยเสียดาย โอ้ยเพชรแล้วดอกนี้15 บาทยังไงอุ๊ย สวยสวยสวยยังไงคูณ8คูณ9เข้ามาแล้วยังไงต่อคูณ10เข้ามาแล้วจ้าโอ้โหเฮ้ยระดอกนี้25 บาท 125มิลลิลิตรสวยงาม มาต่อเดี๋ยวเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ เหลืออีก2หมุนอย่าว่าวนะกูขอแบบว่าขอทุนคืนก็พอละมาคูณ10โอ้ดอกนี้มาทุนและกำไรต่อดิดอกนี้114 บาทเอ้ย44 บาทนะ196 บาท กำไรดอกเนี้ยโอ้ดอกสุดท้ายไม่มานะเพื่อน เฮียได้มา255 บาท ซื้อฟรีไป75 บาทเอง ถือว่ามาดีนะ แต่ว่าทำไมกูปั่นนอกมันไม่ดีมากูเบ็ด8เลยละกัน เพราะกำไรมา500แล้วมันทำไมหรอ อ่ะไปสัก10หมุนเพื่อน สัก10หมุนไปก่อนไป ยังไงละดอกนี้สวยงาม128 บาทเฮ้ยเป็นไงล่ะ10หมุนของผม19 บาทมาเลยจ้าโอ้ยคูณ4เข้าไป25 บาทยังไงต่อแล้วดอกนี้ โอ้ยแล้วดอกนี้ได้มันเท่าไหร่173 บาทแล้วเพื่อน ลิ้นแข็งว่ะ สวย โอ้ดอกนี้4 บาท ยังไงต่อคูณ3เข้ามา12 บาทยังไงสวยงามคูณ4เข้ามาจ้า12 บาทเหมือนเดิม เท่าไหร่แล้วดอกนี้20 บาทนะจ๊ะเฮ้ยสวยงาม โอ้คอมโบดีอยู่นะแต่แจกน้อย ไปหน่อย แต่แจกน้อยไปหน่อยน้องๆน้องๆแจกน้อยไปหน่อยเนาะ สวยงามคิวมาต่อสวย เป็นไงเรากำไรมา600แล้วทุนมาประมาณ200นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะ สวยอุ้ย เป็นไงเรา4ตัว สดชื่น เมื่อกี้กูไม่น่าซื้อเลยน่าจะรอให้มันแตกเองนะเพื่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ จะมี แจกสูตรด้วยนะในกลุ่มอ่ะในกลุ่มเขาจะมีแจกสูตรของแต่ละเกมด้วยนะแล้วก็ใครที่มาแบบมาไม่ทันเวลาโบนัสไทม์ก็ ถามเพื่อนๆในกลุ่มได้ว่าเกมอะไรมันมาแตกบ้างอุ้ยเย็ดเค มาแล้วจ้าโอ้โหแตกดีเกิน อุ้ยกูไม่น่าซื้อเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยจะพันเลยจ้าจะพันเลยจ้าแตกดีเกินดอกเนี้ยโอ้โหได้มา846 บาทคอมโบเดียวคือแบบว่าสุดปังเลยปังปานิเย่เลยอ่ะไอ้เหี้ยเกินไปหรือเปล่าน้องๆ สวยงามอย่างอุ้ยเพื่อนๆโอ้ยแล้วดอกนี้ไอ้เหี้ยเข้าฟรีดีสุดเข้าฟรีดีสุดบอกเลย โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแล้วดอกนี้ ไอ้เหี้ยอ่ะ400เข้าไปเลยจ้า อันนี้เวลาโบนัสไทม์นะเพื่อนผมตามโบนัสไทม์มานะ เย็ดเคเฟียวโอ้โห1,440 บาทไอ้เหี้ยกำไรมา 2,300 แล้ว คือแบบว่าไอ้พวกนี้มันดีนะวายมันไม่มีหายนะเพื่อนอยู่ตรงที่นั้นคนเดียว คือแบบดีมาก 2,200 นะ คือแบบปังไม่ไหวเลยอ่ะเข้าเองอ่ะปังไม่ไหวเลยจริงๆบอกให้ขอขึ้น bet เลยแล้วกันจบหมุนเนี้ย ขอขึ้น bet เลยแล้วกันดอกนี้48 บาทยังไงต่อละดอกนี้14 บาทมาแล้วจ้าราคาต่อคูณนี้64ยังไงต่อจะลงหรือเปล่าจะลงหรือเปล่าเพื่อนยังไงโอ้โหไอ้เหี้ยราคาต่อสวยงามยังมีลุ้นอีกรอบนึง ไอ้เหี้ยไม่มีละ ไม่มีละไอ้เหี้ยได้มา160 บาทนะ ได้โอ้โหกำไรมา 3,100 แล้วเพื่อนเอ้ย ขอขึ้น bet หน่อยละกัน อ่ะ bet 30สัก30หมุนไปโอเคหรือเปล่าเพื่อน มันต้องโอเคอยู่แล้วนะ สวยงาม6 บาทมาแล้วจ้ามาต่อสวยงาม9 บาทคูณ2เข้าไปเป็น18 บาทยังไงต่อไม่มานะจ๊ะ ไม่มานะจ๊ะ ก็ใครที่อยากได้สูตร ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมใต้เลยนะเพื่อน แล้วก็จะมีบอกเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะว่าเกมอะไรแตกบ้างนะ แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ถ้าเปอร์เซ็นต์ไหนเยอะสุดก็ตามมานั้นไปทุกคนดีจริง ปังไม่ไหวเลยวันนี้ก็คือแบบหมูนะ หมูมานะวันนี้ ผมก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มแตกเหมือนกันแหละ แต่ตอนนี้ทำไมมันเงียบมันโหล เฮ้ย เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า บ๊บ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 เบ๊ะบาโอโยสวยงาม กูนึกว่าจะเงียบแบบเงียบกริบเลย อันนี้มาต่อโอ้โหไม่เข้าว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรกูกดเองกูกดเอง กูกดเองเลยละกันเพื่อน6 บาทมาต่อโอ้โหคิวต่อสวยงามเพชรต้องลงหรือเปล่าเพชรไม่ลงนะ สวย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 เงียบเกินโอ้ยนี่ไงระฆัง ละโอ้โหเฮียวายไม่มาตรงนี้วะ สวยงามเอมาต่อยังไงละดอกนี้โอ้โห10 หมุนไปเพื่อน10 หมุนมันต้องดีขึ้นแล้วมันเป็นสูตรของผมนะเพื่อนเอ้ย มันเป็นสูตรจันนะสวยงามคิวต่อ9 บาทยังไงต่อแล้วดอกนี้มา มันต้องมาคูณ2เข้าไป48 บาทมึบมับโอ้ยกูว่าต้องลดเบ็ดแล้วล่ะไอ้เหี้ย คูณ2เข้าไป15 บาทยังไงต่อหรอ ไม่ไหวนะเพื่อน ขอเป็น bet 10แล้วกัน มาสวยงามเงินเต็มหน้าโอ้โหเฮ้ยโอ้ยแล้วดอกนี้ มา36ยังไงต่อคูณ90 บาทไปโอ้โหแล้วดอกนี้วัดแล้ววัดดวงแล้วมันจะเข้าหรือว่าโอ้โหไม่เข้าละครั้งต่อดีมา17 บาทก็คูณ4เข้าไปเป็น70 บาทยังไงต่อแล้วดอกนี้150 บาทนะเพื่อนคิวมาแล้วคิวมาแล้วดอกนี้มันจะลุ้นมีลุ้นหรือว่าโอ้โหเฮียคิวต่อสวยงามอะไรต่อหรือว่าราคาต่ออีกแล้วจ้าโอ้ combo ดีจัดเพื่อน combo ดีจริงอ๋อแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ละเฮ้ยโอ้โหดอกนี้ได้มา419 บาท ก็คือแบบได้เล่นอ่ะเพื่อนกำไรมา 2,050 บาทแล้วเอาทุนมาแค่200 บาทนะเพื่อน ก็ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสชามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆไปสัก10หมุนไป10ไม้ไปน้องๆไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว สวยงาม ยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้โหเงียบเก็บเงียบเก็บเงียบเก็บโอ้ยมาแล้วคิวจ้ะเคโอ้โหมาแล้วจ้าคูณ2เข้าไป3 บาทเลยจ้ะ คือแบบตัวคูณนี้มันดีมากเลยนะคูณแบบคูณมันไม่หายเลยเพื่อนๆ คือแบบมันอยู่กับที่เลยโอ้ยดอกนี้มา20 บาทมันต้องมี เห็นปะคูณมันจะดีมากคือแบบว่าอยู่กับที่เดี๋ยวดู อยู่กับที่เลยคือแบบว่ามันดีมากแล้วมันไม่หายไปไหนเลย แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงหายแน่นอนเฮ้ยไม่ใช่เอ้ย สวยงามดอกนี้แหละกูต้องเลิกแล้วมั้งดอกนี้มันจะลงหรือเปล่า มันจะลงหรือเปล่าดอกนี้ยังไงโอ้โหมาแล้วจ้าเพชรต้องลงแล้วล่ะเพชรต้องลงแล้วล่ะเพชรต้องลงแล้วล่ะยังไงต่อยังไงเพชรหรือฟรีดีโอ้โหระฆังมาต่อแล้วจ้าเพชรมาสวยงามเพชรมาแล้วดอกแพงกูว่ามีพันดอกเนี้ยเอาป่ะกูว่ามีพันคอมโบอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ถึงว่ะ เกือบนะเกือบนะเพื่อนแต่อะไรจะต่อโอ้โหไม่มีต่อนะ ได้มาเท่าไหร่โอ้โห751 บาทนะเพื่อนก็ได้เล่นอยู่ก็ได้เรื่องอยู่สวยงามยังไงต่อแล้วดอกนี้โอ้โห ต้องขึ้น bet เลยไหมเนี่ย มาเพื่อน bet 30ไปสวย โอ้โหกูขอไปว่าปังๆสักดอกเดียวกูเลิกเลย ด้วยนี่ไงดอกนี้เราคูณ2เป็น240 บาทสวยงามไหลไปเรื่อยๆลูกไหลไปเรื่อยๆลูกกูอยากจะเลิกละไอ้เหี้ย แต่อยากจะบอกว่าทุกคนก็คือแบบ ใครจะเล่นไอ้พวกนี้ต้องใจเย็นๆเลยห้ามใจร้อน ใจร้อนนี่คือแบบนอนที่แคบเลยเพื่อนคือแบบอดแดกเลยนะ ถ้าเกิดใจเย็นปั้นไปเรื่อยก็คือ มีปังแบบผมแน่นอนแล้วถ้าเกิดเข้ากลุ่มมรชามามีสูตรบอกก็คือมันจะดีคูณ2คูณ3เข้าไปอีก สวยนะดอกนี้ 1,845 บาทนะเพื่อนๆเอ้ย โหเอาหน่อยไหมเล่า เอาหน่อยไหมเล่า เอาหน่อยไหม เท่าไหร่ดี โอ้โหไม่ไหวว่า bet 10ไหนไหนลอง bet 10ดิเพื่อน750วันไหม ไม่เอาดีกว่าขอสัก bet 30ขอสัก3ไม้ไปทุกคน3ไม้ถ้าเกิดมันปังไม้ไหนผมเลิกอะ1 2สวยงามมาต่อดิลูกมาต่อดิมาคิวสวยงามอะไรต่อเจต่อหรือว่าช่องแรกมาโอ้โหแล้วดอกนี้ได้เท่าไหร่840 บาทมาเลยจ้า4 5 6 7 8 9 10สวยดอกนี้แหละโอ้โหหลักพัน 1,400เพื่อน 1,400เพื่อนอีกตัวหนึ่งลุ้นอีกตัวหนึ่งยังไงเอต่อสวยงามพระราม8ยังไงแล้วดอกนี้ ไม่มีตัวต่อเลยเอ้ยแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เราโอ้โห2,470 บาทนะเพื่อน พอไหมเพื่อนเลิก ปังไม่ไหวแล้วปะก็ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะเพื่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันเพื่อน ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีสูตร บอกของแต่ละเกมนะมันเล่นยังไง bet เท่าไหร่กดยังไง แล้วถ้าเกิดใครไม่มา ทันเวลาโบนัสไทม์ก็หาเพื่อนๆในกลุ่มได้นะบางทีเขาก็จะมีส่งรูปแตกมาให้ดูนะเกมไหนเราก็ตามมันเข้าไป สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อน bye bye